จะวัดค่าแสงเท่านี้ไม่ได้ ต้องนำรถของลูกค้าเนี่ยไป test บนพื้นถนนจริงๆ Chev Trailblazer ของ Bkito รุ่น 7.2 ทดสอบแสงกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Chev Trailblazer ด้านหน้านั้นเนี่ยก็คือเป็นอุโมงค์วัดแสงที่เราทำการตั้งระดับเรียบร้อยแล้ว ชุดนี้ต้องบอกว่าชุดแก้ไขไฟของ Bkito รุ่น 7.2 นู่นนะฮะ ไฟสูงไฟต่ำนี่ฮะระบบ bi-LED เห็นไหมครับว่าลำแสงพุ่งตรง ชุด Bkito ก็ลำแสงพุ่งตรงลงพื้นเหมือนกันอ่ะ จะวัดค่าแสงเท่านี้ไม่ได้ ต้องนำรถของลูกค้าเนี่ยไป test บนพื้นถนนจริงๆ ไปกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป test แสงกันเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับพอเรารถมาจอดตรงลานข้างนอกเนี่ยต้องบอกว่า พอเราเห็นแสงที่ต้องปรับปรุงนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวปรับแสงนิดนึง เรียบร้อยเนี่ยครับ ผมก็จะทำการปรับระดับไฟให้เข้าที่เข้าทาง จะไม่ได้ตั้งเพียงแค่ในอุโมงค์วัดแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยนะครับ ปิดเลยครับ นี่ ทำการปรับ ตั้งไฟ จากเดิมเมื่อสักครู่นะครับ ทิศทางแสงมันพุ่ง เนี่ยฮะพุ่งขนานนะครับเดี๋ยวเราไป test บนถนนจริงๆกันเลย วันนี้ดีด้วยครับ เพราะว่า เนื่องจากฝนตกนะครับทำให้พื้นถนนนะฮะเปียก พอเปียกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูแสงนะครับว่า Bkito 7.2 เนี่ย เป็นเลน projector นะครับ เป็นตัวท็อปที่ให้แสงพุ่งตรงลงพื้น แสงเลน projector ที่ดีของทางศูนย์บริการของเราเนี่ย เราคัดสรรมาให้ลูกค้าละนะครับ จะต้องเป็นแสงที่พุ่งตรงลงพื้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าแสงจะโฟกัสลงพื้นถนน ไม่ใช่แสงที่กระจายทดสอบแสงกันเลย อันนี้พื้นถนนที่เปียกนะครับ จังหวะว่าฝนตกพอดี เนี่ยฮะ นี่ครับปิดไฟนะครับ เปิดไฟครับ จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับ นี่ฮะแตกต่างกันไปสูงนะครับต่ำ เท่ากับ บทสรุปของ Bkito 7.2 นะครับ กับแสงพุ่งตรงลงพื้น นะครับ แสงสว่างปลอดภัยและไม่แยงตารถที่สวนทางมาแน่นอน นี่เลยผมให้ดูลำแสงที่ไปกระทบกำแพงดูเลยครับ เห็นแสงไหมฮะ cut off คมชัดมี multi-coat นะครับ สูงต่ำนี่ครับ คุณสังเกตนะครับว่าไฟสูงจะอยู่ สูงกว่าไฟต่ำเห็นไหมฮะดวงส้มๆของไฟสูงนะ นี่คือไฟสูงเดิมใช้งานร่วมด้วย นี่คือระดับที่เราตั้งมาตรฐานนะครับ ดูนะฮะ นี่ฮะว่าตำแหน่งไฟสูงสีส้มๆดวงสีส้มๆตำแหน่งไฟสูงเดิม เวลายกไฟสูงนะครับ จะต้องใช้งานได้เหมือนเดิมด้วย และอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่บิดเบี้ยวนะฮะ นี่นะครับดูความคมชัดของต้นไม้นะครับที่ส่องไป ลำแสงกวาดเข้าข้างทางนะดูนะฮะเลี้ยวขวาครับดูนะกวาดมาขวา นะกวาดมาซ้ายดูลำแสงที่ส่อง เข้าทางตรงหญ้าข้างถนนนะฮะต้นไม้เห็นไหมครับ นี่ฮะผมหักพวงมาลัยเข้าซ้ายนะครับ นี่แล้วคุณก็จะเห็นลำแสงที่มันส่องไปพุ่งตรงนะฮะเห็นมาสองลำเส้นนะครับ นะ กวาดไปทางขวาแล้วกวาดกลับมาทางซ้ายเห็นไหมครับ ว่าลำแสงของ Bkito เนี่ยแสงพุ่งเป็นลำจริงๆอันนี้คือจุดดี คุณดูได้เลยนะครับเลน projector ที่ให้กำลังไฟที่ส่องไปอ่ะ ได้สว่างจริงๆนะจะต้องขับให้ได้แสง พุ่งจริงๆเพื่อโฟกัสสิ่งที่เรามอง ข้างหน้าไปนะ ปกติเราจะขับรถเนี่ยใช้ความเร็วระยะไม่เท่ากันแต่ก็จะมีระดับที่มาตรฐานอยู่แต่สิ่งสำคัญคือแสงนั้นจะต้องโฟกัสและพุ่งตรงลงพื้นนะครับถึงจะปลอดภัย นะโอเค อันนี้ เป็นการรีวิวของรถ Trailblazer ของเดิมเป็นระบบจานฉายแสงก็ฟุ้งแยงตาและเป็นรถทรงสูงด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนชุดควบคุมแสงเลน projector ของ Bkito 7.2 ของแท้ต้นฉบับตัวนี้ขายมาหลาย ปีแล้วเป็นที่นิยมนะครับพัฒนามาเป็นรุ่น 7.2 รุ่นที่ดีที่สุด ก็นำเสนอเลยนะครับตัวนี้โอเคท่านใดที่สนใจอยากแก้ไขในเรื่องของไฟส่องสว่างที่ไม่เพียงพอใช้รถอยู่แล้วรู้สึก ขับไม่ปลอดภัยไม่สว่างก็ติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับครับผม